ครับผมสวัสดีครับสมาชิกของมันเต็งประจำวันที่ สิบแปด เดือนเมษายน สองพันสิบเจ็ด ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวแน่ๆนะครับคนอื่นก็พอเลยครับมีกลุ่ม ไลน์ Square แอดไลน์มาที่ ไลน์ ที ดี เจ็ดแปดเก้า ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลนะครับมวยเน้นกีฬาหรือในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยครับหนึ่งคู่นั้นศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่แข่งไวก็เวลาสองทุ่มตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยจะระหว่างทีมสเปอร์เจอทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะบ้านอันดับที่ห้า สามสิบสองนัดมีหกสิบหกแต้มทีมเยือนอันดับที่หนึ่ง สามสิบสี่นัดมีเจ็ดสิบเจ็ดแต้มผลการจัดการเกมนัดล่าสุดก็กินกันไม่ลงครับเจ้าไปที่สองประตูต่อสอง มาดูฟอร์มเกมมาเล่นนัดล่าสุดทั้งสองทีมล่าสุดทีมเจ้าบ้านสเปอร์นะครับแพ้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสี่ ส่วนทีมเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลล่าสุดนะครับชนะเชลซีไปห้าประตูต่อศูนย์ มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านสเปอร์นะครับลงสนามกรีมาสามสิบสองนัดแข่งน้อยกว่าสองเกมชนะสิบแปดเสมอหกแพ้ไปแปด ห้าเกมล่าสุดในเกมลีกชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลบ้างครับลงสนามกรีมาสามสิบสี่นัดแข่งมากกว่าสองเกม ชนะยี่สิบสี่เสมอห้าแพ้ห้านะครับห้าเกมล่าสุดทุกรายการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง จากการรวมมองผลย้อนหลังไปก็ค่อนข้างจะสูสีผลัดกันแพ้ชนะและก็เสมอนะครับราคาออกมาที่ทีมเยือนอาร์เซนอลต่อในราคาครึ่งครบลูก แน่นอนครับเกมนี้อาร์เซนอลมีแรงจูงใจค่อนข้างสูงนะครับก็คือ อยู่ในพื้นที่ลุ้นแชมป์นะครับ เกมที่เหลือก็ ไม่สมควรจะพลาดนะครับผมต้องเก็บให้ได้ทุกนัด และลุ้นให้ทีม อย่างแมนซิตี้สะดุดนะครับส่วนสเปอร์นะครับก็ลุ้นในส่วนของบอลพื้นที่บอลถ้วยนะครับแต่เกมนี้มองว่าอาร์เซนอลนะครับเกมลีกดูดีกว่าดูจากสองนัดล่าสุดนะครับชนะต่อเนื่องติดต่อกันไม่เสียประตูให้ใครเลยกดไปถึงเจ็ด ลูกด้วยกันนะครับสองเกมนะครับ มองแล้วเป็นอย่างอาร์เซนอลนะครับแต่ท้ายน่าจะเบียดชนะได้นะครับลุ้นเม็ดที่สองแล้วกันนะครับมั่นใจบอลต่อครับต่ออาร์เซนอลในราคาครึ่งกับลูกผมมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดที่เด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างเลยขอบคุณครับ